คุณผู้ฟังเคยไหมคะที่แบบอยู่ในสถานการณ์แล้วรู้สึกอึดอัดมากจนอยากจะหายตัวไปเลย สวัสดีค่ะ พบกับ OverlapStory กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีค่ะ คือความอึดอัดทางสังคมหรือ social awkwardness นี่แหละค่ะ เรามีข้อมูลจากงานวิจัยนะคะของเคลปแล้วก็ทีมวิจัยนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกเนี้ยมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เรารู้สึกว่าเป้าหมายลึกๆของเราที่อยากให้คนอื่นยอมรับ มันเหมือนกำลังโดนคุกคามอยู่ แต่ว่าแทนที่เราจะพยายามฝืนหรือว่าหนีไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่เรียกว่าปล่อยตามเกมดูค่ะ เป็นวิธีรับมือกับความรู้สึกนี้แบบเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็สงบลงได้
ครับ น่าสนใจมากครับ แนวคิดปล่อยตามเกมเนี่ย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ปล่อยตามเกมนี้ ฟังเผินๆเหมือนจะยอมแพ้หรือเปล่าคะ แต่จริงๆ มันคือการเปลี่ยนวิธีรับมือทั้งในตัวเราเอง มากกว่าจะไปพยายามคุมสถานการณ์ข้างนอก แนวทางแรกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการฝึกยอมรับความรู้สึกไม่สบายค่ะ ภาษาอังกฤษเขาว่า get comfortable being uncomfortable เอ๊ะมันฟังดูย้อนแย้งนะคะ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
ใช่ครับ คือมันคือการฝึกให้ใจเราเนี่ยอยู่กับความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจได้แบบ สบายๆขึ้นนะครับ แทนที่เราจะไปกังวลซ้ำๆว่าแบบ ฉันไม่ควรกังวลสิ หรือทำไมฉันต้องรู้สึกแบบนี้ อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญจากสแตนฟอร์ดเขาแนะนำไว้นะครับ เพราะยิ่งเราไปต่อต้านมันนะ มันยิ่งอยู่กับเรานานขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
วิธีฝึกง่ายๆ ที่พอจะเริ่มทำได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือรับรู้แล้วก็ยอมรับความรู้สึกนั้นไปก่อน แค่บอกตัวเองในใจเบาๆว่า โอเค ตอนนี้กำลังรู้สึกอึดอัดนะ ไม่เป็นไร จากนั้นก็ลองหายใจลึกๆครับ ช้าๆ จากท้องหรือกระบังลม มันช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยสงบลงได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ลองจินตนาการดูว่าความคิดหรือความรู้สึกอึดอัดเนี่ยมันเหมือนก้อนเมฆก้อนหนึ่งที่มันลอยมา และเดี๋ยวมันก็ลอยผ่านไป ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปพยายามปัดเป่ามันออกไป แค่สังเกตดูเฉยๆครับ
อ๋อ ฟังดูคล้ายๆ การฝึกสติเลยนะคะ คือแค่รู้ทัน แต่ว่าไม่ต้องเข้าไปคลุกวงในกับความรู้สึกนั้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
พอเราเริ่มยอมรับความรู้สึกได้บ้างแล้ว มีอะไรพอจะช่วยให้สถานการณ์ตรงหน้ามันผ่อนคลายลงได้อีกไหมคะ เหมือนได้ยินว่ามีเรื่องของอารมณ์ขันเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือ laugh it off
ใช่เลยครับ อารมณ์ขันนี่เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยนะครับ ในการลดความตึงเครียด มันเหมือนเรากดปุ่มลดระดับความจริงจังลงนิดนึง อย่าง Psychology Today เขาก็ชี้ว่าการที่เราหัวเราะให้กับเรื่องเปิ่นๆเล็ก ๆ น้อยๆของตัวเองได้ หรือแม้แต่ความเงียบที่มันน่าอึดอัดเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งตัวเอง แล้วก็คนอื่นๆด้วยว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ บรรยากาศมันก็จะผ่อนคลายลงครับ
จริงด้วยค่ะ
มีงานวิจัยสนับสนุนด้วยนะครับว่าอารมณ์ขันที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์น่ะมันช่วยลดความรู้สึกอึดอัดได้จริง เช่น สมมติว่ามันเกิดความเงียบแบบกริบขึ้นมาในวงสนทนา อาจจะลองพูดติดตลกเบาๆ เช่น โอ้โห เงียบจนได้ยินเสียงเข็มตกเลยนะครับเนี่ย หรือสงสัยเรากำลังใช้สมาธิกันอยู่ อะไรทำนองนั้นนะครับ การยอมรับแบบติดตลกนิดๆเนี่ยแหละครับ มันช่วยได้เยอะเลย
มันเหมือนเป็นการยอมรับสถานการณ์แบบไม่เครียดนะคะ ทีนี้มาถึงอีกแนวทางหนึ่งค่ะ การปรับกรอบความคิดใหม่หรือ reframe the moment อันนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นขั้นที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงเลยนะคะ มันคือการที่เราเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า cognitive restructuring หรือการปรับโครงสร้างทางความคิดของเราเอง คือแทนที่เราจะมองความอึดอัดว่าเป็นความล้มเหลว หรือเรื่องน่าอายจังเลย ลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ หรืออาจจะมองเป็นเรื่องตลกที่เราเก็บไว้เล่าขำๆในอนาคตก็ได้
อืมอืม
สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยคือการฝึกมองด้วยใจที่เมตตาต่อตัวเอง หรือ self compassion นะครับ ยอมรับไปเลยว่าความเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็ต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบบ้างแหละ เราทุกคนมีโมเมนต์เปิ่นๆ หรืออึดอัดกันได้ทั้งนั้น ลองเปลี่ยนคำถามในใจ จากเดิมที่อาจจะตำหนิตัวเองว่าทำไมฉันทำแบบนี้เนี่ย เป็น เอ๊ะมีอะไรที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้บ้างนะ หรือนี่เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกความยืดหยุ่นหรือเปล่า การปรับมุมมองแบบนี้มันช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆนานเกินไปครับ
โอ้โห เข้าใจชัดเลยค่ะ คือเปลี่ยนจากที่เราเป็นเหมือนผู้ประสบภัยในสถานการณ์นั้น กลายมาเป็นนักเรียนรู้หรือเป็นแค่นักสังเกตการณ์แทน งั้นถ้าจะให้สรุปแนวคิดปล่อยตามเกมให้เห็นภาพเป็นขั้นตอนง่ายๆ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ไหมคะ 1 ก็คือยอมรับก่อนสังเกต แล้วก็ยอมรับความรู้สึกอึดอัดที่มันเกิดขึ้น หายใจลึกๆ บอกตัวเองว่า เออรู้สึกแบบนี้ได้ไม่เป็นไร 2 ก็ผ่อนคลาย ใช้เครื่องมือที่ช่วยลดความตึงเครียดที่เหมาะกับเรา อาจจะเป็นการหัวเราะเบาๆ ให้กับตัวเอง หรือยอมรับสถานการณ์แบบติดตลกนิดๆ อย่างที่ว่าไป แล้วก็ 3 คือก้าวต่อไปไม่ติดอยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆ ลองเปลี่ยนเรื่องคุยหรืออาจจะถามคำถามปลายเปิดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็เดินหน้าต่อ
ใช่ครับ สรุปได้ตรงประเด็นเลยครับ หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนโฟกัสจริง ๆ ครับ จากการพยายามไปควบคุมสิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวเรา ซึ่งเอาจริง ๆ เราก็มักจะคุมไม่ค่อยได้หรอก มาเป็นการจัดการการตอบสนองภายในใจเราเองแทน ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนและพัฒนาได้ครับ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับ คือไอ้ความอึดอัดทางสังคมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องชั่วคราวมากๆเลยนะ มันเหมือนเป็นแค่สัญญาณเตือนบางอย่าง ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา หรือไม่ใช่ปัญหาถาวรอะไรเลย การฝึกปล่อยตามเกมเนี่ยจึงไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการฝึกความแข็งแกร่งจากข้างใน เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ ในชีวิตได้อย่างสงบมากขึ้นต่างหาก
ท้ายด้วยคำถามให้คุณผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อนะคะว่า ถ้าครั้งต่อไปที่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่สบายใจ ลองสังเกตดูนะคะว่า การลองปล่อยตามเกมดูบ้าง แทนที่จะฝืนหรือต้านทานมันอย่างเดียว จะเปลี่ยนประสบการณ์ในตอนนั้นไปอย่างไรบ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตาม OverLapStory ในวันนี้ค่ะ